โอ้ย
ย้อนคุยเลย
ดีเลย
มันกินที่บอลไทยเคนนะ
เนาะ
นั่นกินบอลไทยผือ
ตลอดไปดูเลยเนาะ
เอา
เอา
ที่เดียวที่เดียวเก็บหายา
แต่วิดีโอ
กินหนังไม่กินหน่อยเถอะ นั่นแต่ไง
โอ้ยังห่อนอยู่
แม่นบ่
เออ ตอนเช้าครับบ้านตาพาจับได้เงินไปกระมดแอดแลดจ่ายนี่ครับ มารอตอนว่าบางที่เขาก็ยังบ่เปิดร้านเนาะ
เออ
เห็นไปเสี่ยงไปอยู่เอ้า
เอา
เอาหนึ่ง
เจ๊
ไม่เนาะ ไปก็อยู่เสียเนาะกู
ของว่าย่ำแห่นี่ฝนตกอีกเลย ย่ำ
เออ
แห่ออกจากวัดไปหาบาง
เอาหนึ่ง ไอ้อาภัพดีเอาเสียไหม
เอา
เอ้า
เป็นแห่หนักเลยนี่ แห่หนักวัดตะกลางนี่
บ้านอับลัง
ฟัง
ถอนกันพี่ถอนก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวตอนนี้
เอา
เอาหนึ่ง
เจ็ดได้เจ็ดได้จับโอ้
แม่ง
ไปแก้ไปเธอก็ได้แม่แล้วนี่
ก็ได้ไหม
เราประตันแม่เออ ประกันแม่หิงว่ะ
เอาหนึ่ง ก็ เปลี่ยนคือกันมาจ้า
ตอนนี้กระดานด้วยใช่ กระดาน
โอ้ย
เนาะ ไอ้
บอกทำไปมือ
เอาหนึ่ง
กินยัง
เอา
ได้เหรียญทุกวันเพื่อนเขาอย่างเงี้ย
ปู เมา
เอาหนึ่ง
กินเลยเพราะว่ามันทำใส่ผมเลย
กินขึ้นได้ไหม
ไว้เทติดดอน
เอาเนี่ย
กันไว้กับตะโกง้อยบ่ต้องกันโทรศัพท์
เออไม่ก็คนนึงเต้ก็ดูนี่เลย
เอาเลย
นะครับ สวัสดีนะฮะยินดีต้อนรับนะฮะทุกท่านเลยนะฮะ 12ท่านนะฮะที่เข้ามาในไลฟ์สดจานเปิ้ลนะฮะ
โอ้โห ฮะสองคน
12 คนครับ
แม่นบ่โอ้โห
เอาเลย
ก็อย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าพรุ่งนี้นะฮะเราจะมีงานแห่บวชนาคช้างประจำปีนะครับ ซึ่ง
ตู้
นะครับธีมพรุ่งนี้ก็คือว่าเป็นการ
อืม
เพ้นช้างนะครับ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีนะฮะของหมู่บ้านนะฮะผมก็ณตอนนี้เราก็กำลังขมักเขม้นอยู่ในการ เพ้น รูป ของลายช้างต่างๆนะฮะ
คันกระทะเมียลไม่ปิดไลไว้เด้อ
นี่ <laughs> ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ
ย้อนภาพในรุ่นเราจีเด้อ
21ท่านนะฮะ20เข้ามา25ท่านแล้วโอ้โหยินดีมากเลยนะฮะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้นะครับผม
ไม่วอลือวอแก้วก็กล้วยแม่สัมคีนะ
ขอเวอร์ชันที่สองได้ไหม เวอร์ชันภาษาจีนอ่ะ
กงเก่งกงเก่งกงกงกงเก่งจ้ะ
ฮัลโหลแต่จะเห่า
เอาแบบจริงๆเลยใช่ไหม
เอาแบบจริงๆเลยครับ
เอาแบบจริงๆนะก็
นี่ฮาว
ลอง sample ดูหน่อย
เอา sample
ก็ให้ช่องอาจารย์เป็นอินเตอร์ไปเลยเนาะ
ครับผม
欢迎大家来到我们的
ไอ้เด้อมัน
大象村这里啊。明天啊，明天我们有我们这个
กินเนาะ
ระดับ
春节这里。
ในปัจจุบันเอาไว้
บักภาคอยู่ตา บักภาคมาแต่พุ่นได้มาแต่ น้องนุชได้นี่บักภาค
อย่างดีแล้ว
เอาเว้าเต่า
啊，那
เอาละเอาเยี่ยมไหม
明天啊，明天我们有一个，就是我们这个大象的春节，然后呢，会有一个那个大象走的那个，就是像那个是怎么说呢？就像个大象节一样啊，
เส้นเจียม
然后有很多很多非常很多很多的大象会来这里做我们的这个节目，这里
เดี๋ยวถอย
做一个节日，
แล้วสั่ง
那
โอเคครับซ้ำในวัน
所以呢，我们就会做比较给大象做一个比较好看的，
น้องนุชก่อน
พี่ต้องภาษาเขมรถึงได้ไม่รอบแม่น
ขมันมัน
ต้องแปลภาษาเขมรเลยบอก ฮะ
ฮะ
โอ้อาเซียนต้อง
ต้องแปลภาษาเขมรไม่รอบครับพวกเนี้ย
ต้องเอฟสายแม่เธอทำไม่
เดี๋ยว
ต้องอาเซียนเด้ต้อง
ดวง
ฟิลิปปินส์ด้วยนะนะ
อาเซียนเอ้า
ครบทุกภาษาเลย
ทำไมขยม
อาเซียน
ខ្ញុំ เมียนเลย มันเด้งเต้
กัดกล้วยแม่
หนึ่งสี่
โอ้ยไอ้
ได้ที่โดนไม่จะบ่บ่อยเดิน
กัดคือแม่ดีเนาะกัดคือ
ตอนนี้ประกอบแล้วแม่น
กัดฟันนะ เฮ้ยกัดมือนะไม่ต้องภูมิใจนะกัดสักมือนะต้องภูมิใจแล้วนะ
คือประกอบปัญหากัดกล้วยแม่เออ
กัดคือแม่นะคือภูมิใจแล้วนะ ถือว่าเป็นแรงขับเคลื่อนเลยนะเนี่ย
เอาสาวฮะ
นี่ครับ นี่ครับ คือ
เอาเองเอา
คือผมต้องบอกนะครับว่า ไอ้งานทุกอย่างนะฮะที่เพ้นอยู่นะฮะบนตัวน้องช้างเนี่ย แต่ละเชือกแต่ละตัวนะครับงานศิลปะนะครับรูปแบบ จะไม่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะที่อาจารย์ เปิ้ลเพิ่งเพ้นอยู่นะฮะ เราก็มากลับดูฝั่งนี้ต่อนะฮะ นี่ นะครับ นี่ก็เป็นอีก วิธีการหนึ่งนะฮะที่อาจารย์ เปิ้ลนะฮะ เรามาดูตัวนี้นะครับจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในการ รังสรรค์นะครับงานศิลปะสวยๆนะครับบน ตัวน้องช้างนะฮะคือเรียกว่าเป็น inspiration ของ อาจารย์เปิ้ลเลยแล้วกันเนาะนี่นะครับ เพราะว่าการ ร่างเส้นนะครับงานศิลปะแต่ละอย่างนะฮะ มันจะไม่เหมือนกัน มันจะไม่เหมือนเพราะว่า มันจะมีงานที่แบบมองว่าแบบเป็นเส้นแข็งหรือเส้นอ่อนเส้นเคลื่อนไหว นี่นะครับแล้วก็ เรามองดูที่ว่าดุลพินิจของ ช้างแต่ละเชือกนะครับว่า รูปร่างลักษณะแบบนี้ ต้องใช้ รูปแบบยังไงนะครับเป็นงานแกะหรืองานอ่อนไหวต่างๆนะครับเป็นจุดลายน้ำนะฮะ ที่ต้องทำนะครับเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่เก่งเรื่องงานศิลปะอยู่แล้วนะครับ
ไปกันเลย
นี่นะครับ
ขออนุญาต
ก็ มันจะมีด้วยความยากเพราะว่า ก็น้องช้างจะไม่ให้ความร่วมมือเท่าไหร่เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเราต้อง เข้าใจด้วยนะครับว่า สัตว์เขาเป็นยังไงนะครับ เราจะบังคับให้เขาแบบทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้
ฮะ
นะครับ
ใจเย็นเจ๊
เต้นนู้นให้นี่ไอ้ตาเต้นเจียงมึงเด้อ ไอ้เดินเต้นเจียงมึง
อยู่รถแน่ ใส่รถ
มาจับให้เราเนี่ย ฮ้อน นี่นะครับกับนะครับการเก็บรายละเอียดต่อไปนะครับโอเคครับอาจารย์มันโอเคไหมฮะ
ไอ้กระหลากระเต้า เอา แล้วไม่ก็กระบือส่งอีกเลยนะ มันเกี่ยวอะไรนะ เลื่อนบ่ เดี๋ยวฟังที่อันแรกนี่
นี่
อ่า สาวฮะ
เย้
โอ้ยมีมาเกี่ยว เรื่องที่เราเจอ
นี่ดูเรื่องที่มาเนี่ย
เอาเลยเราต้องเงินมันขึ้น
โทรศัพท์หอนแล้ว
เอ๊ะเสียงภาคปัดเหรอ อยู่ตานงนุชนานา
ตาลง
เต้าไหมก็เต้า
แล้วตะเจ้าห่าว
ข้าวหวานมา
เป็นย่างอันนี้
ข้าวหวาน
จ้างอันนี้โอ้
โอ้โนโนไม่ใช่
ประมาณนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เล่นหัวเล่นทาง
นี่ครับ
โอเคอันตัวก็เป็นก่อน อาจจะ แต่เนี่ยเลือกมงกุฎจักรพรรดิให้ จงเจียนด้วยจงเจียน
เดี๋ยวนะฮะ
เฮียเก้าอี้มันดีไหมเฮีย
ยานแต่เก้าอี้เลยช่วงนี้ เอาสาว นี่เธอนี่ โอ้ยเฮาละยิง เออนี่แค่นี้เองเอาเลย
แขกหลายบ่ตั้งหา
บอกได้ท่องเที่ยวให้เขาเดี๋ยวเขากลับไปใหม่เลย
เสียไรไม่
เลย ราคาเบียร์ให้แล้วเนาะ
ได้บ่ ได้ยัง ได้ยังครับเบี้ย
ยังเลย ได้แต่ตัว ให้เขาส่งไป
ทำไม40 บาทเนี่ย
ส่งไปฟรีแล้ว รอบแรกกับรอบสองเอา
พักอยู่ถูกแล้ว โอเค ตอนนี้เลือก ไปรอบนึงเนาะ เดี๋ยวพักแป๊บนึง
หืม
เริ่มร้อนแล้ว
อุ้ยโทรศัพท์น่ะกระเตาคลังเลย
เอาข้างโทรศัพท์ไม่เต็มกระตุ้ง
ติดดอน
โทรศัพท์เนี่ยขนาดคนยังร้อนเลยเนาะโทรศัพท์
เออมันไม่ระเบิดหรอก
มันไม่ระเบิดยังไงมันร้อนขนาดนี้เนาะ
มันก็ร้อนเป็นธรรมชาติของ
อีมันร้อนอะไรเนี่ยมันร้อนเกินไม่ใช่ร้อนธรรมชาตินี่
มัน ไร กล้วยมันล้อเรือมาชัดมาเนี่ย เอาไประเบิดแล้วไม่เชื่อคือ
ไอ้
ไปแบตไปชิมเมื่อกี้
คือกระตุ้ง
ก็ไม่กระแรงคนเองอะปกติแรง
เออ ขอบคุณสำหรับคำพูด